ก็กินอยู่
กินอะไรวะเค้ก
เค้ก
ในบ้านกินด้วยเหรอ โอ้ยนั่นมันแพงมันอร่อย
แล้วรู้ไหมที่เขาซื้อมาแพงเป็นร้อยนะ
มันเค้กแบบ เปรี้ยวๆเลมอนนะ
ลี่รัก
แต่เค้กแบบว่าธรรมดาไม่ชอบ
After You อะไรอย่างงี้
ที่แฟนคลับซื้อมาให้ก็แพงนะ ถ้าเกิดให้เขากินเองเขาไม่กินกันอ่ะเขายอมซื้อไว้อ่ะ
จะนุ่มไง
เนี่ยที่เขาซื้อไบร์ทรู้ไหมเขาซื้อแต่ของดีๆให้ไบร์ทแล้วเขาไปกินมาม่ากันนะ
ทุกคนกินมาม่า
ไม่ชอบช็อกโกแลต ไม่ชอบช็อกโกแลต
กาแฟ
ชอบช็อกโกแลต
แล้วกาแฟเอาไหม
กาแฟชอบ
เออกินเหมือนกันได้อยู่
เค้ก
ขนมไทยกินไหม
ไม่รู้จัก
ได้นะ
รู้จักอะไร
ก็วันนั้นไม่รู้จัก
กินได้
ขนมไทยรู้จักอะไรบ้าง
ไม่ค่อยรู้
ฉันขนมปูน
ทำกรอบนะ
ไบร์ทไม่กินถั่วงอก
กันด้วยวันนั้น
ไม่ชอบ
โอ้พี่แต้ม
อะไรนะ
พี่เลย
ต้องใส่มาจะต้องใส่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำถึงจะกินได้
อะไรนะ
ถั่วงอก
ไว้ยังดีกว่าพี่อ่ะถั่วงอกใส่มาพี่ไม่กินทุกอย่างนะก๋วยเตี๋ยว
ต้องอยู่ในเครื่องที่มันแบบจัดจ้านอ่ะ
อืม
ให้มันดับกลิ่นไปอ่ะ
ไม่กินเผ็ดใช่ปะ
ไม่ชอบกิน
หืม
กินไปยังกินได้
ไม่ชอบกลิ่นมัน
ชอบกินเผ็ดไหมกินเผ็ดอ่ะ
เผ็ดหรือเป็ด กินเผ็ด
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดอะกิน
รสจัดอะ
รสจัด
เออ
และ
เช็ดรถด่วน
นี่เลย
ไบร์ท
เช็ดรถ
นี่ไบร์ทสกปรกมากเล็บดำปีเลย
เล็บ
ยังไม่ออกใช่ไหมดูนี่นะไม่แบบว่าไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ดูดิกางเกงพี่รู้แล้วไบร์ทกางเกงใหม่ยังไม่ซัก
มันด
ใช่ใช่ไบร์ทไปโดนกางเกงจริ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 ง
สีตก
เล็บนี่แหละกางเกงนี่แหละ
มันไม่ดำขนาดนั้นหรอก
ดำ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 เล็บอ่ะ
ำมันขุยขุย
ตอนนี้มันไม่ใช่ขุยนะ
ก็พิสูจน์ให้ไง
ไม่ไม่ไม่มันเออก็มันจะเป็นดำดำไงกางเกงมันมาใหม่
ที่จริงเขาก็ยำน้ำเปล่าก่อนไง
เมื่อกี้ก็ขอ
ไบร์ทไม่ซักเลยไง
อันนี้ก็ขอจับ ดูแลดู
แลดูเป็นน้องอีเดะมากเกินไป
ขายีดา
อายีดา
อีดา
ไข่เด
ไข่
ดูว่าจำได้ไหม
ก็เลยอีเดะ
คาเอเด
คาเอเดโอเคไตอีไตอีไต
นี่เต้นโชว์หน่อยดิ ทิปโชว์ดิ
มีเหมียวด้วยนะ
ทิปโชว์ทิปโชว์
มีเหมียวด้วยนะ
ได้แต่ท่านี้
ก็จะหนิมว่าหนิมเซ็กซี่อยู่นะ
ท่าขี้อุด
ไม้ระบดต้องผลักหนิมออกตลอดอย่างนั้นเลยเหรอ
เหมือนว่าเรายังไม่พร้อมอ่ะ
ตีความเก่งนะเนี่ย
เราต้องดื่มก่อน
แต่ถ้าเกิดไปโตเกียวก็พร้อมมันนั้น
มันอยู่ในบ้านไงเกรงใจ
เกรงใจ
อ่ะแล้วตอนที่ขึ้นไปอ่ะ
ควรจะเกรงใจตอนคิดจะพามันแล้วล่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอ
ไม่เห็นเหรอพอปุ๊บอะไรวะอีกวะข้างล่าง
นอนโซฟาไง
หมายถึงวันนั้นไม่ เสียดายอยากดูเฟซตามคุณยายคุณสุขอีกนะ
วันนั้นข้ามเฉยเลย
ก็นั่นไงลืมตั้งหลายอัน
โพไซดอนก็เกือบลืม
เกือบไป
ดีนะ
เจ๊กับติ๋มนี่มันใกล้กันมากเลย เรียกผิดเลขถูก จริง เก่งนะ ขับรถไปส่งลูกไง
ไปแล้วนะ
ทำกันบ้านนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สงสัยได้เจอวันพฤหัสเลยแหละ